ปุ๊มนตรีนักแสดงนักพากย์และพิธีกรรายการโทรทัศน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 จากบทอโยะชาวเขาในภาพยนตร์เรื่องคนภูเขาที่กำกับโดยวิจิตร คุณาวุฒิ มนตรีเจนอักษรเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2498 เกิดที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ชีวิตในวัยเรียนของคุณปุ๊มนตรี คุณปุ๊นะครับจบมัธยมปลายที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยกรุงเทพมหานครจบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษวิชาโทการแสดงจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเมื่อปีพ.ศ. 2519 ชีวิตในวัยทำงานของคุณปุ๊มนตรี คุณมนตรีเคยเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมสอนวิชาโมเดิร์นดราม่าหรือว่าการแสดงสมัยใหม่และเป็นอาจารย์สอนวิชาอังกฤษและโมเดิร์นดราม่าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่กรุงเทพมหานครเขาได้เล่นหนังเรื่องแรกคือคนภูเขารับบทเป็นอโย
ในน้ำเป็นของป๋าบนฟ้าเป็นของนก เมืองลุ่มเป็นของพ่อนาย แต่บนเขาเนี่ยเป็นของหมู่เฮา
และปัจจุบันเนี่ยก็ยังแสดงหนังละครโทรทัศน์เป็นนักพากย์ผู้บรรยายโฆษณาและเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์โดยงานนักพากย์ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพระเอกไม่ก็พระรองและได้พากย์เสียงดาราฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงหลายคนเช่นแบรด พิตต์ แม็ตต์ เดมอน นิโคลัส เคจและเฉินหลงเป็นต้นและยังได้รับรางวัลต่างๆทั้งตุ๊กตาทองสุพรรณหงส์รวมถึงรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นในงานภาษาไทยแห่งชาติเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2551 อีกทั้งยังมีอัลบั้มเพลงเป็นของตัวเอง1ชุดชื่อทหารม้าหนุ่มโสดในปีพ.ศ. 2550 อาปุ๊มนตรีเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่หนึ่งธิดาโสพลสำหรับการพากย์เสียงหน่อวาซึ่งเป็นตัวละครในแอนิเมชันเอ็กโคจิ๋วก้องโลก ชีวิตส่วนตัวของคุณปุ๊ ชีวิตครอบครัวของคุณปุ๊สมรสกับนางอัญชลีเจนอักษรมีบุตรชาย2คนชื่อมนัสเจนอักษรและธัญวิทย์เจนอักษรมีหลานชื่อน้องเอลิสหรือเด็กหญิงเอลิสเจนอักษรโดยเป็นบุตรของปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรรวมผลงานของคุณปุ๊ คุณปุ๊มนตรีนะครับเข้าวงการมานานกว่า 40 ปีจึงทำให้ผลงานของเขาเนี่ยมีมากมายนอกจากที่ผมได้กล่าวไปเช่นทองผาภูมิปีพ.ศ. 2523 ไฟรักอสูรเวอร์ชันแรกปี 2526 18 ฝนคนอันตรายปี 2542 สุริโยไทยปี 2544 เรื่องนี้ให้เสียงบรรยายตี๋ใหญ่ปี 2543 รับบทเป็นพ่อตี๋ใหญ่ทางช่อง 3 เทวดาสาธุปี 2549 ทางช่อง 3 นาคี 2559 รับบทเป็นกำนันแย้มในปัจจุบัน และมหาอำมาตย์ในช่วงอดีต อัลบั้มเพลงทำหนึ่งอัลบั้มคือทหารม้าหนุ่มโสด และอาปุ๊ก็ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติคุณปุ๊มนตรีเจนอักษร ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ